สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมนภา ชาแนลครับ ช่วงนี้ก็บอกก็ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่า มือสองมือมานี่อาการบดีครับผม ไข้กินครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ตอนเช้าก็หนาวนะครับ เช้าก็หนาว โอ้ ขายรีโพอีกแล้ว <laughs> อ่าลูกพี่มาแล้ว หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งสามชา ไอ้จอยนะครับ พี่จอยคนเดิม เดี๋ยวทำการสัมภาษณ์กันเยอะครับ จังหน่อยกัน
ไปใส่เอลมา
ขึ้นเราไปใส่เอวมาทดสอบ
ใส่เอลมาไปทดสอบเอลมา
เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับก็เลิกงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หาโมงกว่าแล้วนะครับ ห้าโมงครึ่งแล้วครับ ก็ตามที่ได้บอกไปนะครับว่า เพิ่งฟื้นครับ เกิดฟื้นครับผม ไข่กินพี่น้องเอ้ย แล้วก็หนาวแล้วก็ร้อนครับ วันนี้ก็ไปโรงพยาบาลมาครับบ่ไหวครับ ไปโรงพยาบาลนี่ครับอำเภอลำปลายมาศนี่นะครับเพิ่งกลับมาวังสามโมงครึ่งนี่แหละครับ นี่ก็เป็น ญาติของ ผู้ป่วยนะครับ หรือว่า ผู้ที่เพิ่นมา ใส่บริการนะครับมานวดที่นี่นะครับ เพิ่นก็มาเยี่ยมกันครับผม มาเยี่ยมกันครับ
กลับแล้วนะคะ
ครับ
แวงเร็วๆจ้า
<laughs> บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับผม
จ้า
เดี๋ยวมามาเล่นน้ำกันไหมเด้อแม่เด้อ
จ้า วันที่สองคนแหละ
<laughs> วันที่สอง
จ้า
ครับผม เดี๋ยวอย่าเบิ้งไม่ทาดอก
จ้าจ้า
<laughs> กลับมา หาพี่หาน้องกันครับ มาเยี่ยมกัน ก็ บริเหตุคลิปให้เบิ้งนะครับ ผมเองก็บ่ไหวคือกันครับ พอที่ฟื้นนี่แหละครับไปลง นักจนนี่ก็เขาโรงพยาบาลนั่นแหละครับ จนได้เข้าโรงพยาบาลครับผม อ่าเดินทางปลอดภัยครับผมวันที่สองเจอกันใหม่ มันก็เป็นญาตินะครับบรรดาญาติญาติมาเยี่ยม คนที่มา นวดอยู่นี่นะครับเพิ่นก็อยู่หลายมือครับก็คิดฮอดกันก็มาเยี่ยมกันนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับเป็นกำลังใจที่ดี ส่วนผมเองก็ได้ยาแก้ไข ยาลดน้ำมูกมานะครับ ฉีดยาไปเข็มหนึ่งครับ บ่ไหวครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วก็หนาวแล้วก็ร้อนครับตอนเช้านี้หนาวครับ พอตกบ่ายมากก็ร้อน ตอนนี้ก็เริ่มเย็นลงอีกแล้วครับขี้มูกไหลจุดๆอยู่นะครับนี่ ขี้มูกไหลซีๆอยู่ มื้อนี้ก็ มีทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในแหละครับเข้ามานะครับ ผสมปนเปกันไปครับผม ทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกผมก็ พยายามสิบืนออกมานะครับแต่ว่า ฝืนสังขารบ่ได้ครับ ย่างออกไปกินข้าวบ่ฮอดนะครับคือเบิ่ง ขาสั่นครับ ให้ลูกพี่ใหญ่เอามาให้กินนะครับ ที่ฝืนสังขารไปโรงครัวนู่นแหละครับ ย่างมาฮอดหน้าประตูบ้านครับบ่ไหวครับ กินข้าวกินยานอนสักพักหนึ่งมันก็ อาการบ่ดีมันก็เลย พาไปโรงพยาบาลครับ กลับมาก็มานอนสักพักหนึ่งก็กินข้าว ก็ ทรงดีขึ้นนะครับก็เลย นี่นะครับ ออกมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่นะครับ เพราะว่าบ่รู้ว่าสิถ่ายหยังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย คือเห็นนี่แหละครับบรรยากาศมันก็ซบเซานะครับ คนป่วยอยู่ข้างในก็ ยังมีอยู่ดอกครับสองสามอ้ายครับแต่ว่าเพิ่น บ่ให้เฮ็ดคลิปภายในห้องก็ บ่ว่ากันครับ แต่ก็บ่แน่นะครับอาจจะจอบร้อยอยู่ เฮ็ดคลิปตลกเฮฮาไปครับ อาจสิถาม คนเจ็บคนป่วยนำนะครับ เป็นไดเนาะทางบ้านหนาวบ่ครับอากาศเริ่มหนาวบ่ คนต่างจังหวัดอยู่จังหวัดอื่นนะครับ พี่น้องชาว เอฟ ซี ทั้งหลายครับ วันนั้น ทางสระบุรีก็ทักมาครับว่า บอกว่าได้ยินเสียงนะครับโอ้ ผมก็จักสิว่าจังใดนะครับ สว่างได้คือกัน ไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเลยว่าซั่น <laughs> ตอนนี้ก็บ่ทันได้ซื้อไมค์นะครับว่าซื้อไมค์มาก็ใส่บ่ได้ครับ เคยซื้อมานะครับว่า มันต้องใส่กับ iPhone ครับ โอ้ มันบ่ทันมีเงินลงทุนซื้อ iPhone ปานนั้นครับ ท่านมีเงินซื้อ iPhone ปานนั้นเด้อพี่น้องก็ไปหลายๆครับ ได้ยินเสียงแหน่บ่ได้ยินเสียงแหน่ก็ เอาล่ะครับ กลับมายังนี่เนาะลืมยังนี่เนาะ ลืมยังกันแม่ สองแสน อ๋อ ครับผม
ยังไม่เลิกไลฟ์เหรอ
ยังยังครับยังยังยัง โอ้ผมลืมซองใส่แว่นครับแล้วกลับมาคืนนะครับ ราคาแพงครับว่างั้น เสียงว่าราคาแพงเบิ่งแต่รถพี่น้องเบิ่งครับสี่ประตูครับ เป็นล้านนะครับ คนมีเงินครับคนมีเงิน นี่ก็บ่ค่อยครับนี่
กลับละเดี๋ยววันเสาร์พาพี่เขามานวด
จ้า นี่นะครับ มาตั้งแต่ ผมไปหาหมอพุ่นนะครับเพิ่งกลับครับ อยู่ให้กำลังใจกันนะครับ อยู่ให้กำลังใจกันนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ป่วย ต่างบ้านต่างเมืองมากครับ มาอยู่นี่ก็ นอกจากคุณหมอแล้วนอกจากผู้ซอยหมอแล้วก็มีแต่หมู่นำกันนี่แหละครับ หมู่นำกันนี่แหละครับซอยเบิ่งแย่งกันเอา บ่แม่นว่า ผู้ซอยหมอหรือว่าหมอเพิ่นบ่ได้เบิ่งนะครับเพิ่นก็เบิ่งอยู่นะครับ แต่ว่านอกจากนั้นก็ ซอยกันเองนะครับ ตกดึกยามนั้นยาม ค่ำยามดึกมากอะอ่ะ พอซอยใดก็ซอยกันไปครับ การเนื้อนุนเกื้อหนุนกันนะครับ อยู่นำกันก็ฮักแพงกันก็ว่านะครับบางท่านนี่ ก่อนกลับบ้านนี่ไห้นะครับอยู่นำกันหลายมือครับ ก่อนกลับบ้านนี่ น้ำตาไหลแล้วครับ กลับบ้านกันน้ำตาไหลลำล่ากันนะครับ ให้น้ำกันก็มีครับบางคนนี่อยู่ดนๆนะครับ ขึ้นหอดหมูอยู่ทั้งนี้นะครับ ขึ้นหอดหมูอยู่ทั้งนี้กันน้ำตาหลอกน้ำตาไหลแบบ กลับไปแล้วก็โทรมาครับโทรมาหากัน มีเฟซมีไลน์กันแลกกันไว้นะครับ มีเฟซมีไลน์กันก็แลกกันไว้กับบ้านก็ ทักทายมาหากันครับผม หายแล้ว เดี๋ยวเวลานอน ผู้ใหญ่บ้านครับหาหมองนอนแล้วครับ ผู้ใหญ่บ้านหาหมองนอนที่เดิม เบิดขึ้นสอดแจ้งนะครับบ่ได้นอนนอนนั่งเว้นนะครับ ผู้ตรวจการ ผู้ตรวจการนะครับ มื้อนี้ก็ไปโรงพยาบาลมาช่วงบ่ายพี่น้องเอ้ย ดีแต่คนบ่หลายครับพอสิไปตอนเช้าแล้ว คือเห็นสภาพไป ตอนแรกนะครับที่ผมมาอยู่ใหม่ๆโอ้ยจนเที่ยงพี่น้องเอ้ย เห็นว่าพื้นโรงพยาบาลดอก เป็นธรรมดาแล้วครับคนมันก็หลายเนาะแล้วขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาล ตั้งแต่สองโมงเช้าเที่ยงเลยครับบ้าน ก็เลยเลือกไปตอนบ่ายครับ ไปชั่วโมงกว่าๆนี่ครับก็ได้กลับ ไปฉีดหวานฉีดยารับยามากิน ก็ได้กลับมาครับ อาการเริ่มดีขึ้นนะครับ จะเบิ่งมือนครับมันจะดีขึ้นเรื่อยๆบ่ ก็ สำหรับ ผู้ที่สิเดินทางมาใช้บริการเด้อครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาในเพจนะครับ ทักเข้ามาในเพจร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ โทรเข้ามาเบอร์นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับ จำไว้ดีเด้อครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง รีแล้วก็ ฟังเบอร์ไว้ให้ดีครับแต่ว่าในเพจเพิ่นกะ ผมแนะนำนะครับในเพจก็สิมีเบอร์โทรนะครับ อาการเป็นแบบใดนะครับ ทักเข้ามาในเพจได้เลยครับ ทักเข้ามาในเพจได้เลยเพจร้านนวดเพื่อสุขภาพ กะ บ่ได้โฆษณานะครับเป็นการบอกครับ บอกพี่บอกน้องว่า ยังมี หมองรักษาโรคกระดูกทับเส้นอยู่เด้อครับ ยังมี หมอนวดเก่งๆมีหมอเก่งๆอยู่นะครับ รักษากระดูกทับเส้น แล้วก็เรื่องของกระดูกไม่ว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับ ยังมีฝีมือยังมีหมอนวดที่มีฝีมืออยู่นะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ลองเปิดใจมาเบิ่งนะครับก่อนที่ ไปทางอื่นหรือว่า ก่อนที่ขึ้นเขียงครับ มื้อนี้รักษาแบบ แบบใดกะ อ่า ติดต่อมาทางเพจใดครับ ถามรายละเอียดกันนะครับ ผมเอารายละเอียดหลายกว่านี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนแบน เดี๋ยวทัวร์ลงครับ แต่แค่แนะนำครับคร่าวๆนะครับ อยากรู้อยากเห็น อยากดูว่าเป็นจริงหรือไม่ทักเข้ามานะครับ เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพนะ จะปวดแบบใดก็ ถามมันครับ รักษาได้บ่นวดได้บ่ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ ก็ฝากช่องพี่ปริมนภา ชาแนลครับเป็นช่องเปิดใหม่นะครับ บ่ใหม่ปานใดนะครับก็โดนนะครับ แต่ว่าคลิปอาจสิน้อยนะครับ เพราะว่าโดนลบครับ โดนลบคลิปครับสำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่ก็ อย่าเพิ่งว่าเด้อครับ โอ้ย จากเขามาบ่มีหยังให้เบิ่งนะครับ บางคลิปก็ก็สิเห็นแต่ บรรยากาศแนวนี้แหละครับ อาจจะมีบางคลิปนะครับ ที่อยู่กับคนป่วยนะครับ ตอนเช้าหรือว่า ว่างๆนะครับ ก็สิได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับ อ่า นี่นะครับ สิประมาณนี้เด้อครับพี่น้องร้านนวดเพื่อสุขภาพนี่เป็นบรรยากาศด้านหน้าครับ ข้างหลังผมก็สิเป็นโฮมสเตย์ครับ เป็นห้องพัก ผู้ที่เพิ่นมาพักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผมมาเจอกันคลิปหน้าครับ